ສະບາຍດີພໍ່ແม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวเมืองชลบ่าวผู้ไท วันนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวแฮง อยู่เหือนบ่าวผู้ไท บ่าวผู้ไทสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องอยู่บ้านบ่าวผู้ไทเนาะ อีแม่ก็กำลังเกือหมู โอ้น้องสายก็ ไปเอาอันนั้นพี่น้อง เก็บแมงซ่อนน้องสายก็ได้ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่าวแม่นกำลังเก็บแมงซ้อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันพี่น้องฟ้าตัวพี่น้อง นี่ แมงซ้อนแมงซ้อน เห็นบ่พี่น้อง นี่ ใต้ดอกไผ่แมงซ้อนพี่น้องเอ้ยแต่ละมือนะ เบิ่งดู เก็บหมดแล้วโอ้ยมันไม่ได้หอนน้ำบ่เนี่ย นี่พี่น้อง มันโห อิ้ว มันโหพี่น้อง พุ่นพี่น้อง นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ดอกแดกดอกแดกอยู่พี่น้องเอ้ย เอา หลังจากเก็บแล้วล่ะก็ ผายคู่แมงสอนมือ มือเฮ้ยแม่โคจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง งูโอก็ตื่นแต่เช้าเช้างูโอกัน หากินยาก ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย เขาอีพ่อสาวเมืองชล แล้วก็น้องสาวน้องเคยอยู่กงไผ่พี่น้อง อากาศหนาวเนาะ ลมพัดวีวี ยังไม่ทันได้กินข้าวซ้ำมันพี่น้อง บ่าวผู้ไทก็กำลังออกมาแต่บ้าน อันนี้อยู่เหินบ่าวผู้ไทเองพี่น้องบ่าวผู้ไทกับเซ้งก็จะแหบได้เนาะ พี่น้องกำลังสิไปดำนาแล้งนาแซงพี่น้องกำลังลงท่ง มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อวันนี้บ่าวผู้ไทยก็
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมกำลังสิไป
มีเวียกพี่น้อง
มีเวียกวันนี้นะกินข้าวก่อนวันนี้นะสิไปทุบเผินอยู่บ้านแกงกอกพี่น้อง
บ่ได้กินข้าวอันนั้น พร้อมน้ำพร้อมตากันพี่น้อง
มา
กินต่างกันได้มื้อนี้นะมีเวียกไผเวียกมันเนาะ บ่าวผู้ไทยก็เจ็บคอพี่น้องเอ้ยไม่สบาย มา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  กินก่อนไปก่อนได้ พอแล้วพอเล็กคนมาให้ เขามักมา ตัดลุ่มมันให้
จ้าง
แต่มันคิดนี้เหมือน
เรื่องแบบ
แต่ เข้า
ปัญญาแล้วแหละเราสั่งเราบ่มา เราคือสิลืมกัน
ไป
กินโลดมันสิแห้งกินซื่อ
เติมนะ
เออ
สั่งกระกายกัน
กินแล้วเดี๋ยวเอาไม้มาแล้ว
อืมมากิน
เออมากินโลด ล้างได้มันก็คือ
หนาวมา
เราอยู่ข้างนอกหันเอาได้
ไป
กินแล้ว
เป็นลมไหม มันจะเป็นน้องเด้อในมีหมกป่า หมกป่าปิ้งปลา นี่พี่น้องเรามาใกล้ๆ
เอาเอา
หมกป่าปิ้งปลานึ่งปลา เพื่อน ก้อยป่า
ป้าจะขึ้นเนี่ยนะ
ก้อยป่าโค กะเขายังตำมะฮุ่งอยู่พี่น้อง กินกับน้ำต้ม
คือมันกินนะ
วันแอ๊ะเขาเย็นมันมองวันได้หรอ
นี่
มันก็ซองพอดีกับ โปกมือโปกมือพอดีกิน เล่นเชียวมันข้อ
มันน่าตายหมดเลย
จักแล้วก็จะผิวที่เราเห็นก็จะผิวเป็นหัวอยู่ มองก็เท่า อ้าว เขียนแต่นั้น เฮ้ยอย่ากินกาเธอขึ้นอยู่กิน
ลงเนาะ
อ่อนออก
คนกบน้ำพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอาป่าเลยเผื่อส่งมัน เห็นเป็น หัวแม่งนะ
อืม
ตายเนาะ
กินแต่เบียร์เนาะไม่รู้กินข้าวเป็นแซ่บ
เออ เมื่อยได้กินลาย <laughs> มันที่ดีได้เบียดอ่ะไม่ได้กินถุงมือถึงมือ
คนครบน้อง
เขาอายนะว่าไปส่งมาเลยนะเพราะ
อืม
มีรถวิโก้เหมือนกัน
โลโก้ซองกักซอง
เออ
แล้วที่กลับไปสนุกบ่
มีรถจักรบอก
อ่า
เออ
น้อยคุณทีวีโก้
อืมอันนั้นก็คือเอาเอาเสือกันยาวให้ดึงนี่ <laughs> นะพูดไปยังไงยันพ่ออายนะเมื่อ <laughs> ของน้ำลายโบเมนทหารแถวนี่ได้หรอพ่ออายนี่
ไม่ใช่หรอ
ทางเทก้องท่านนะ
นะ
ใกล้ๆนี่นะ
เดี๋ยวขายเขาบอกซื้อ
แต่ว่าเราหูจักก็ผู้หนึ่งเด้ผู้เป็นทหารอยู่บ้านนี่อะไรนะซื้อซื้ออะไรวะซื้อแล้วแต่เป็นทหารดอกมันจะเอิญซื้ออยู่นะ
บอกเชิญอยู่ค่ายเดียวแล้วกับลูกเคยเขาทะเล
เขาไปซื้อเขากินเบียร์นะเขากินเบียร์เขากินซื้อได้เลย
นะไอ้เชิดเนี่ย
เออบ่แม่นผู้หนึ่งอีก
ไอ้ซุปเราเป็นภาษา
ตำรวจ
ว่าซื้อเหล่ว่าซื้อได้นี่แหละคือ
นะ
แล้วเราอยู่นะหมูที่แม่เขาก็จะมาเกี่ยวเขาหน้ามาทำตัวนะ
เล่
เออ
ว่าสิเกียรติโถเด้อ
คืนนี้จุกหรอมันคืนไม่ได้บ่ได้ให้อีแม่ค่ะแล้ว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 พี่น้อง
มามา
เอา
แม่ลงนี่
ลงอยู่นะ
อืม เก็บเก็บเนี่ยอืมกินเดี๋ยว
ตอนหัวก็พี่น้องมะนาว
ตำมาหุ่งใส่หมักแตง
มักแป้งมา
เออ
เกลือ
ตำด้วย
เอาไปรู้สึก
พอแล้ว
หมดแล้วบอก
ผมนั่งอยู่พี่เฮ้ยพี่ เรานั่งนี่นี่
หนังเรื่องแรก
กินอะไรดีไปได้
หวานคุณจิตไล
เห็นไหม
ยาดีเจ็บท้องแม่นี่มา
นี่อยู่อีแมวอ่ะ อยู่ไหน
มันอยู่ท้องคนนั้นเนาะ
อยู่ไหนหมอ
เออเนี่ย
พอเอ็นก็มีมันเอาไหมมัน
มีไหมเนี่ย
อีแมวแบงมาอยู่ มันเป็นเทียนเลย
จ้างแล้ว
เนี่ย
มันมันผักมูนอ่ะแป้ง แป้ง
ของเขาเอบได้นั่นนะ นั่นมันกรอบเลย
อืมเป็นไง เราแบงไหนไปเมื่อนั้น ยาเจ็บปวดกับยา
สองก้อนบอกกินเนี่ยจะก้อน
สาม สามหมดอันสามหมดแล้ว
ครับ
อ่ะเขาเจ็บเขาเจ็บท้องมียังไงอันสามหมดเลยยา เจ็บท้องยาดีเจ็บท้อง
เจ็บท้องเมื่อคืน บ๊ายบายลาเลยลูก
แม่นไปสิไปทางคุณแม่ มาเรียกกัน
อีพออีไหม
บ๊ายบาย มาไปใส่กินก็สีเดี๋ยวพาวๆเนี่ยได้พี่น้องเนี่ย อย่าว่ากันเด้อ หมดแล้วในนู่นน่ะอันนี้ อินนับนับ
แม่นี่
เออสามคนพี่น้อง
นี่แต่
อีแม่ยังไม่ทันได้กินเลย
กินก้อนแล้วคุณเยอะนะ
กินนี่บ่าวผู้ไทยกะทั้งกินข้าวทั้งแล่นพี่น้องยันไม่ทันพี่น้องเอ้ยนี่ได้มาแต่งมาพระหัวหน้าพี่น้อง
กินแล้วก็ข้าวเลยมั้ง
เอาเนาะพี่น้องสำหรับใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้า พ้อกับบ่าวผู้ไทยคือเก่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทยขอลาไปก่อน บ๊ายบาย